สวัสดีค่ะทุกคน Khawwi นะคะ
เขาให้กดเอาแก้วที่ค้างออกเราก็เลย
น้ำมันแอลกอฮอล์ทุกคนมีอะไรให้ดูนี่ทุกคนดูข้าวจัดทุกคนมันแบบมันเละมากนะคะให้ดูให้ห้องมันพร้อมเข้าอยู่เลยแต่คือเรามาอยู่แล้ว
กระบองเพชรใส่ ข้าว
สวัสดีค่ะทุกคน Khawwi นะคะคลิปนี้ก็ตามหัวข้อชื่อคลิปเลยนะคะเป็นคลิปที่แบบข้าวจะมา vlog วันแรกในการอยู่ condo ใหม่ข้าวเพิ่งมานอนเมื่อคืนเองแล้วตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะเขาจะบอกว่าวิว condo เขาคือสวยมากทุกคนคือเขาเลือกไม่ผิดเลยที่แบบอยู่ห้องนี้นะคะวันนี้คือข้าวมีเรื่องที่ต้องทำเยอะมากทุกคนเห็นกองด้านหลังข้าวไหมคะนั่นคือกองที่เราจะต้องจัดกันในวันนี้นะคะซึ่งข้าวยังไม่ได้จัดของที่แบบให้ห้องมันพร้อมเข้าอยู่เลยแต่คือเรามาอยู่แล้ววันนี้เราก็เลยจะต้องมาจัดของเล็กๆน้อยๆต่างๆนานานะคะที่เราได้ทำคลิปแบบ unbox ไปแล้วก็ไม่รู้ว่าคลิป unbox กับคลิปนี้อันไหนจะได้ลงก่อนกันนะคะก่อนที่เราจะไปเก็บของกันเดี๋ยวข้าวขอแบบทาครีมแต่งหน้านิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้คือหน้าสดมากคือข้าวอ่ะเพิ่งเป่าผมเสร็จทุกคนมันแบบมันเละมากนะคะให้ดูเนี่ยคือสภาพห้องจริงนะตอนนี้มาเดี๋ยวเรารีบเร่งกันไปจัดของดีกว่าเนาะเดี๋ยวข้าวขอตัวแบบทาครีมนิดนึงก่อนนะคะนี่ทุกคนดูข้าวจัดข้าวจัดเองเลยนะถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ได้แค่นี้จริงๆตอนแรกที่ข้าวใช้ก็จะเป็นโทนเนอร์นะคะใครใช้โทนเนอร์บ้างเขาจะบอกว่าโทนเนอร์อ่ะจำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆไม่ว่าจะตอนเช้าหรือตอนเย็นเราก็ควรเช็ดโทนเนอร์นะคะโทนเนอร์ที่ข้าวจะใช้วันนี้นะคะเป็นโทนเนอร์ของ เอส โอ เอส นะคะ Hyaluron พี เอช Balance Toner นะเป็นตัวนี้เลยข้าวเพิ่งรู้ว่าน้องเขาอ่านว่า เอส โอ เอส ข้าวอ่าน เอส โอ เอส มาตลอดตัวนี้เนี่ยข้าวใช้มาแบบประมาณนี้แล้วอะคือคือหมดช้าเหมือนกันนะแต่เขาใช้มานานอยู่เหมือนกันนี่นี่นี่ประมาณนี้ตัวนี้นะคะเป็นโทนเนอร์สูตรไฮยาลูรอนผสมกับน้ำไผ่นะคะเขาจะช่วยปรับสมดุลค่า พี เอช ของผิวเราจากภาวะด่างจากน้ำประปาที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ด้วยนะคะคือน้องเขาอาจจะช่วยเพิ่มพวกออกซิเจนให้กับผิวทำให้ผิวเราอะนุ่มขึ้นชุ่มชื้นขึ้นนะคะกลิ่นเหมือนแบบเวชสำอางเลยนะสะอาดกลิ่นน้องเขาสะอาดมากอ่อนโยนมากๆเลยนะคะคือไม่มีส่วนผสมของพวกน้ำมันแอลกอฮอล์หรือว่าน้ำหอมนะคะอ่อนโยนกับทุกสภาพผิวเลยใครที่แบบแพ้ง่ายอะไรเงี้ยลองใช้ตัวนี้นะค่ะว่ะทาทั้งเช้าทั้งเย็นเลยแบบพอเราล้างหน้าเสร็จปุ๊บเราก็จะใช้น้องโทนเนอร์ตัวนี้เลยเพราะว่าเขาอะช่วยล้างพวกคราบต่างๆที่แบบหลงเหลือบนบนใบหน้าของเราไม่ว่าจะเป็นพวกคราบเมคอัพต่างๆหรือฝุ่นที่หมอนหรือว่าคราบน้ำลงน้ำลายเราอย่างเงี้ยบางทีเราล้างหน้าไม่สะอาดเราก็ต้องใช้พวกโทนเนอร์ในการเช็ดออกนะคะแล้วตอนนี้เขาบอกเลยว่าช่วยแบบทำความสะอาดสิ่งตกค้างที่อยู่บนใบหน้าเราอะดีมากช่วยลดสาเหตุของการเกิดสิวด้วยนะ
พอเราล้างหน้าสะอาดพอเราเช็ดหน้าสะอาดใช่ไหมมันก็จะไม่เกิดการอุดตันของผิวมันก็จะไม่เกิดสิวพวกสิวเซียนสิวอุดตันต่างๆอะไรเงี้ยคือดีมากๆเลยเนาะ
นี่อันนี้คือแบบโอ้แนะนำให้ใช้คู่กับตัวนี้นะคะ Moisturizer Hyaluron Concentrate Serum นะคะผิวเราก็จะนุ่มฟูขึ้นแล้วก็อย่างคือกระชับรูขุมขนด้วยนี่เขาก็ใช้ หลอดเล็กเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะส่วนของข้าวเนี่ยสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะขนาดอยู่ที่สามร้อยมิลลิลิตรเนาะอันนี้สามารถหาซื้อได้ที่วสันต์เลยนะคะหรือว่าอะไรเดี๋ยวเขาจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้ description เนาะแล้วตอนนี้เขามีโปรอยู่ด้วยนะคะเหลือสามร้อยห้าสิบบาทคนรีบไปตามมาเลยนี่อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะไปตามมาเหมือนกันนะคะวันนี้นะคะเป็นวันที่สบายๆค่อยได้ออกไปไหนมากเพราะฉะนั้นเราจะทาแค่กันแดดแล้วก็แป้งพอเนาะเราจะไม่แต่งหน้าอะไรหนักมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือข้าวอ่ะไม่ได้เอากระเป๋าเครื่องสำอางมาแต่ว่าโชคดีที่เรายังมีเครื่องสำอางที่เราแบบทยอยขนมาที่หอใหม่บ้างแล้วนะคะวันนี้ข้าจะใช้เป็นครีมกันแดดละกันครีมกันแดดก็ไม่มีหรอไม่เป็นไรช่างมันแต่จริงๆครีมกันแดดก็สำคัญนะคะวันนี้ข้าทาแค่แป้งเอาแล้วกันนะคะแป้งที่เขาจะใช้วันนี้เป็นแป้งของอันนี้เลย Verina Every Powder นะข้าใช้เบอร์ศูนย์สองนะคะนี่จริงๆอ่ะน้องเขามีสองเบอร์มีเบอร์หนึ่งด้วยเนี่ยเขาจะส่งไปให้แม่อันนี้คือเบอร์หนึ่งอันนี้คือเบอร์สองเบอร์ที่เขาใช้อยู่นะ ข้าวไปเจอน้องเขาในเซเว่นมานะคะแล้วข้าวแบบชอบเนื้อมากเนื้อน้องเขาคือดีมากคือสามารถปกปิดใต้ตาปกปิดรอยสิวข้าวดีในระดับหนึ่งเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบแป้งเขาอ่ะไม่เฮ้ยทุกคนมีอะไรให้ดูระเบียงห้องข้าวเห็นไอ้นี่ด้วยเห็นเครื่องบิน กลับมาแต่งหน้าต่อดีกว่า คือแบบข้าวไม่ต้องทารองพื้นเลยนะคะ หลายวันมากๆที่แบบเรียนออนไลน์ตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็แบบโปะโปะโปะแป้งตัวนี้ปุ๊บแล้วก็เออหน้าเราก็โอเคเลยแบบหน้าดูเนียนมากเลยอะไรเงี้ย อ่ะเขาให้ดู packaging เขาก่อน จะเป็นอย่างงี้อุ้ยเหมือน beauty vlogger เลยอะ packaging ของเขานะคะทุกคน ก็จะเป็นตลับแบบนี้เลย เปิดมานะคะ ก็จะมีเป็นตัวพัฟอ่า beauty vlogger ต้องปิดอันนี้ด้วย แล้วก็มีกระจกภายในตลับให้เราด้วยนะคะ นี่ packaging เขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลย เลิกเล่น เพราะต้องรีบไปจัดของ เดี๋ยวเขาจะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนนี่มาทาครึ่งหน้าให้ดู เอารอยใต้ตาก่อนแล้วกันทุกคนนี่ทุกคนเห็นไหมเฮ้ย นี่ นี่ที่เขาใช้ตัวนี้มานะ ไม่วอกนะ แล้วก็ไม่เทาด้วยเหมือนเขาปรับให้เข้ากับสีผิวแบบสีหน้าของเราอะไรอย่างเงี้ยเออเขารู้สึกว่ามันโอเคนะนั่นแหละอย่างที่เขาบอกก็คือทาน้องตัวนี้คือมันธรรมชาติมากเขาเคลมมาว่ากันน้ำกันเหงื่อก็ลองแล้วก็เออก็จริงนะ ทุกคนดูใต้ตาข้าวตอนนี้คือใต้ตาข้าวหายไปละทั้งสองข้างเลยนี่ที่ข้าวยังไม่ทาก็คือจะเป็นช่วงหน้าผากกับช่วงตรงนี้นะคะ นี่คือข้าวไม่ได้ทาให้ดูครึ่งหน้าแต่ข้าวทาให้ดูแบบใต้ตาแล้วก็ตรงนี้มีอ่ะเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้นะคะแพมก็ใช้อยู่นะ เพราะว่าเขาใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลย คือสามารถใช้ได้เลย ไม่ใช่เป็นแป้งผู้หญิงอย่างเดียวผู้ชายก็สามารถใช้ได้นะคะ ในเซเว่นน่ะในเซเว่นที่เข้าดูนะคะ จะมีแค่เบอร์สองเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากได้เบอร์หนึ่งเนี่ยเบอร์ที่ขาวขึ้นมานิดนึงเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้เลยนะคะที่ EVEANDBOY นะคะ แล้วก็เพจแล้วก็ไลน์ของเขาเดี๋ยวเขาจะขึ้นไว้ให้เนาะตลับนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทเท่านั้นทุกคนมันไม่แพงเลยราคานักศึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคทุกคนนี่ก็คือ finish look นะคะ ของวันสบายๆวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องไปจัดการกับน้องของมหึมาที่อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ไปเราไปเริ่มที่มุมไหนกันก่อนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนเสื้อสวยไหมแพมเสื้อเขาสวยปะ
สวยครับ สวยไหมเท่าข้าวอะ
กิมิโนโตะเนโกรินะตึตตะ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 อย่างแรกที่เราจะเปลี่ยนนะคะ ทุกคนก็คือม่านหน้าต่างแล้วนั่นเองคือม่านที่เจ้าของห้องให้มาคือมันยาวมันยาวมากยาวจนแบบติดเตียงเงี้ยเขาก็เลยซื้อม่านใหม่มาเปลี่ยนนะคะ เป็นสีทองทองเนื้อเนื้อด้วยให้มันเข้ากับพื้นห้อง เมื่อกี้เราจัดห้องกันอยู่นะคะ แล้วก็มีเสียงโทรศัพท์สวรรค์โทรมาบอกว่าข้าวมาส่งแล้วครับ <laughs> ก็เลยลงแววข้าวกันค่ะทุกคน จัดห้องได้ไม่เท่าไหร่คือสั่งข้าวมากินแล้วหิวใช่ไหมล่ะ ข้าวแพมจะกินอะไรไหมเต่าของตู้เต่าบิน ทุกคนประเด็นคือเมื่อกี้ตู้ขัดข้องค่ะ ก็เลยได้น้องมาแค่นี้นี่ได้มาแค่นี้ แต่ว่าเขาก็แก้ปัญหาได้ดีอยู่นะคะ คือถ้าตู้ขัดข้องปุ๊บเขาก็จะให้กรอกเบอร์มือถือเลย แล้วเขาก็จะให้รับน้ำฟรีสองแก้วนะคะ เขาให้กดเอาแก้วที่ค้างออก เราก็เลยกดเอาแก้วที่ค้างออกมาด้วยนะคะ กินข้าวก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเก็บของกันต่อค่ะ ขอตัวกินข้าวก่อนนะ นี่ข้าวโชคดีที่เขาได้ห้องที่แบบว่ามีเตียงที่มีที่เก็บของ เราสามารถเก็บของได้เยอะค่อนข้างเยอะเลย ในนี้เขาก็จะใส่เป็นพวกของที่แบบเราซื้อมาตุนไว้ยังไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเก็บไว้ข้างใน นี่ที่ซื้อมาตุนไว้เรียบร้อยแล้วเราก็เก็บ ตึงดึง อันนี้คือในตู้เย็น ตอนนี้เราจะมาแยกของตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าอันไหนคือของในครัวของในตู้เย็นของในห้องน้ำแล้วเราค่อยไปจัดแต่ละส่วนอีกทีนึง เพราะตอนนี้เราใส่รวมกันมามั่วหมดมั่วมาก <laughs> เช่นหอมหอมจัง เอาไว้ไหนดีเทียนหอม สำคัญที่สุดนะคะ จะมีกระปุกยา แล้วก็จะมีแมสต่างๆเยอะแยะมากมายที่อยู่ในกล่อง เอาแมสที่ยังไม่ได้แกะไว้ข้างล่าง กล่องแบตสำรองต่างๆ กล่อง iPhone iPad เก็บไปถูกกันเลยทีเดียว กล่องอันนี้เก็บด้วยเหรอ นี่คือเราเก็บไปได้แล้วครึ่งหนึ่งนะคะ เหลืออีกครึ่งหนึ่งค่ะ โอ้ยทุกคนคือแบบพยายามเก็บให้มันแบบเข้าที่เข้าทางมากที่สุดแล้วนะ แต่มันก็ยังมีบางอย่างที่มันยังไม่เข้าที่เข้าทางอะอย่างเช่นอันนี้คือเดี๋ยวเขาจะเอาไปบริจาคนะคะ แล้วก็อันนี้เขาจะเอาไปขายด้วยของที่แบบยังไม่ได้ใช้สปอนส่งมาให้อะไรเงี้ย แต่เขาชอบห้องนี้มากตรงที่แบบว่าเขาให้ตู้ให้เตียงให้อะไรที่มันสามารถเก็บของมาได้ค่อนข้างเยอะจะเห็นได้ว่าห้องเขาคือลิ้นชักที่เก็บของเยอะมากแล้วซึ่งมันดีมากๆเลย ทุกคนมาถึงช่วงที่เขาตื่นเต้นที่สุดนะคะนั่นก็คือการเอาน้องกระบองเพชรใส่กระถางนั่นเองนี่คือกระถางที่เขาซื้อมาเนาะน่ารักมากเลยสีมันเป็นสีพาสเทลนะคะเดี๋ยวเราจะมาจับน้องใส่กระถางกันนะคะวันนี้
ทุกคนคะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ นี่คือถือว่าห้องโล่งไปเยอะเลยนะคะ จากรอบแรกเนาะคราวนี้เหลือแค่โซนเดียวนะคะ นั่นก็คือโซนนู้นเนาะแต่เดี๋ยววันนี้เราพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวข้าวจะไปหาข้าวกินแล้วก็จะไปทำงานต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บของใหม่เนาะอันนี้ก็เป็นแบบ vlog วันแรกของการอยู่หอเหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ยคือยังเก็บห้องไม่เสร็จแต่ว่ายังไงก็จะเก็บพยายามเก็บต่อไปค่ะสู้ๆค่ะโอเคไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะบ๊ายบาย